ทำไมคะ ทำไมคะ น้องมูหลานยังนั่งได้เหรอลูกนะ ไม่นั่งหรอก เดี๋ยวแป๊บเดียว เดี๋ยวลุกขึ้นแล้ว เหรอ จะนั่ง เหรอ โอ้ย น่าสงสาร น่าสงสาร อยากนั่งก็อยากนั่งโซฟาเหรอ เดี๋ยวก็ลุกขึ้นแล้วแป๊บเดียว เออ ไม่เอา ไม่ทำ ไม่ทำ ไม่น่ารักเลยเนี่ย ค่ะ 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 Istu ก่อน นั่งก่อน นั่ง istu ก่อน Istu ก่อน Istu ตรงพื้น Istu ก่อน โชว์ก่อน โชว์ istu ว่ารอคอย 1 2 3 4 5 นาที 5 6 วิ 7 วิ 8 วิ 9 วิ 10 วิ น่ารักจังเลย <laughs> อ่ะ ขึ้น ขึ้นจริงอ่ะ ให้ขึ้นจริงเหรอ ขึ้นจริงเหรอ นั่งแป๊บเดียวนะ อ่ะ ลุกขึ้นตรงนี้ เดี๋ยวรอ รอ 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 เดี๋ยวให้ขึ้น รอนะ รอ รอนะ รอนะ รอแป๊บนึง โอเค ได้ขึ้นมาแล้วค่ะ ได้ขึ้นมาแล้วค่ะ โอ้ ดีใจใหญ่เลย <laughs> ดีใจใหญ่เลยค่ะ <laughs> ดีใจไหม?